เหรียญ10สตางค์รู ปีพ.ศ. 2480 จะเป็นเหรียญที่พบเจอได้ทั่วๆไปนะครับ พบเจอได้ตามแผงขายเหรียญ ตามตลาดขายเหรียญ และตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ แต่สภาพเหรียญจะมีสภาพค่อนข้างดี และก็จะมีสภาพสึกหรอ คะกันอยู่ด้วยนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน ที่เคยซื้อเข้ามาเก็บไว้นะครับ จะมีราคาเหรียญละไม่เกิน 50 บาทนะครับ